สวัสดีค่ะพบกับช่องแพรรี่แสงทองนะคะ มันนี่ฝนตกเล่นอยู่ อำเภอพังโคนนะครับฝนก็ตก คือแบบ เล่นได้ประมาณข้าวหนึ่ง
เมื่อกี้ฉันออก
เกือบชั่วโมงอยู่ดอก แมนบอเริ่มเริ่มเริ่มขึ้น
เกือบชั่วโมง
เกือบชั่วโมงอยู่แมนบอ
แต่ว่าเดี๋ยวเรา โทษจริงๆนะคือชั่วโมงแต่ว่าคันร่วมกับลองก่อนประมาณชั่วโมง
แมนบอ ประมาณนี้แหละแล้วก็ฝนตกเลยคือไม่ได้เล่นเลยคือของเคิงเก็บเลยเบื้องหน้าก่อนที่พี่น้อง เอเล่บันเทิงศิลป์
ตอนนั้นน้องกันยังสวยอยู่นะ
แล้วก็มานั่งกินข้าวอยู่หน้าเซเว่นนะคะก็ก่อนออกมาในแพรรี่มีภาพบรรยากาศฝนตกอยู่หน้างานแล้วก็ไม่พี่น้องเบิ้ง นะคะ ก็เลย มาคอยถ่ายรูป ฟ้าแลบฟ้าแลบฟ้าแลบ หนูถ่ายคลิปไปซื้อบ่ได้บ่
บ่ได้ มันมาจากทาง
ไปถอดปลั๊กอันนั้นออกในเซเว่น
ไปอย่าง
มันไฟเพื่อน
เมื่อกี้เนี่ย นั่งกำลังถ่ายคลิปอยู่ เอฟ ซี มันมาขอถ่ายรูป แล้วก็โอนมาในเวลาให้นะคะขอบคุณมากนะคะจริงๆพี่ได้ยินเพื่อนว่ามาแต่แม่ แม่ห้องสอนบอกหรือแม่สอนนี่แหละ แต่พี่มากับแฟนพี่แต่สวยมากแฟนก็หล่อมาก <laughs> แฟนก็หล่อแล้วก็พี่คนนั้นก็สวยมากจริงๆเมื่อกี้นั่งกินข้าวอยู่ดีๆกินค่ะ
ไม่มี
กิน <laughs> แม่แม่เรียนเต้นดงๆมาก
นั่ง
เก็บมันลงเก็บมันลงสวยแล้วกินนั่งกินอะไรที่มัน
เก็บปากมอ
เดี๋ยวเราก็เก็บปลาบอยอีกาที่กาเตะพุ่น ดองโดดก่อนมันติเต้นนะนะก็เลยแบบ เตรียมแล้วไปพุ่น นะคะคลิปเป็นกับพี่สมิธนะคะกับฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะกันว่างๆกันจะมาเรื่องคลิปท้ายคลิปไปดูชมนะคะ ขออนุญาตยืนนิดนึงนะคะหน้ามือเพราะว่าถึงคนถึงอย่างนะพี่น้องค่ะบ๊ายบาย
ซิม
แล้วก็ฝนตกนะคะ
สอยสอยฝนตก ฟ้าครึ้ม
อันนี้เสียงเอี่ยมใหญ่เลยจ้ะ อันนี้ลานเวทีคือเละมากเลย ตอนนี้ฝนตกอยู่ด้วยพี่น้อง
ผ้ากันพาจะคีบเนาะ
เอาไปอยู่เลย
ฉันเหรอเอาลงแต่สวิตเตอร์ฉันว่าลงยูทูบเทีย
คลิปคือกันรีสตาร์ท บริษัทด่ายังเรียนนะครับเพราะว่าคุยกันเนี่ยสิงดดราม่านะฮะ เอ็มยังเอื้อยที่มา
นี่ แอบตลอดเลย
อันนี้ได้กล่องบ่ อันนี้เป็นรถ
แอบ
อันนี้เป็นรถหกล้อของจอ จอ แอล อี ดี อันนี้เฉพาะรถจอ แอล อี ดี อันที่เราสักสีข้างหน้าผม สักสีข้างหน้านี่คือแบบ เปิดไปเลยข้างกะข้างหน้านี่ตอนนั้นคอนเทนต์คอนเสิร์ตนี่ อันนี้เป็นร้านค้าก็เก็บของหมดแล้ว
ขอให้สวยเหมือน
เป็นหน้างานศีรษะสวกสวรรค์ก็ว่าไป
เพชรยาแม่อิงชอบ
ก็ต้องอวยเมื่อโอ๊ยฝนเปิดหน้าต่างได้แล้วนี่พี่น้อง คันบ่เปิดหน้าต่างก็มันก็สิญ้อยซั้น สังกะสีสังขหยังกับมือ
กระทรงบัวขาวทนายอยู่แล้วบอกอะไรไม่ได้ความรอซื้อโคตาน่ะ
สังกะสีพัง เพราะว่ามันมันมันลมตั้งแต่วันแล้วพี่น้อง เริ่มค่ำห้าโมงหกโมงก็เริ่มลมแล้วเหมือนของเล่นของหยัง ดีแต่ว่า
โคตามันได้ความหล่อเฉยๆคนก็เลยเชียร์
มันปลอดภัยอยู่พี่น้องค่ะ แต่ว่าของก็จะเปียก ก็มื้ออื่นก็ต้องไปตากอยู่งานก่อน ก่อนแสดงพู้นชิงช้าม้าหมุนมีเบิดพี่น้อง แบบจำลองงานวัด พยายามเทศกาล
บัวขาวเต๋มาเป็นกันกล้วยกับว่าขาด
แต่ว่าคือปกติจะจอดหลังเวทีเลย แต่ว่าวันนี้จอดข้างเวทีเพราะว่าหลังเวทีมันเขาเจ้าอ้อมหนามบักจับไว้ อ้อมลวดไว้ แล้วก็มันเป็นเขตพื้นที่ของเพิ่น บรรยากาศหน้างานก็จะประมาณนี้นะคะ